อันนี้ตัวเครื่องบินลงนะลูก เมื่อคืนพ่อศักดิ์ก็ไปขับเล่นอยู่เมื่อคืนเลย ไอตัวสามสามไม่ใช่ห้าเหลี่ยมข้างล่างนะอ่า เป็นบ้านก็ได้เป็นบ้านก็ได้เวลานั้นนะ อ่าเป็นบ้านเป็นโลงศพเป็นอะไรก็ได้ เติมลงไปเวลานั้นเอาตัวนี้ตัวกลางขึ้นมาแล้วลูกอ่าละแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรานะอ่าละ มันเป็นคล้ายๆกับซองจดหมายนะอ่าละ อย่าเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงนะลูกนะบางทีถ้าไม่ออกกำลังกายนะถ้าไม่แข็งแรงจริงๆนะ ไปดูเหงื่อพ่อศักดิ์ก่อนตอนที่พ่อศักดิ์ออกกำลังกายนะขันตักน้ำขันพลาสติกนะอ่า จำไว้นะ แต่อย่าไปหอมมากเข้าใจไหมเปล่าเวลานั้น